สวัสดีค่ะ ช่อง Nancy Story นะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ Nancy ก็คือมาทำบุญนะคะ ตอนนี้ก็คือรอตักบาตรกับพระสงฆ์นะคะ ที่วัดบ้านตาด หลวงตามหาบัว จังหวัดอุดรธานีนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะก็คือเป็นบุญกฐินด้วยค่ะทำบุญกฐินนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวก็คือทำโรงทานด้วยค่ะ ก็คือเป็นเครื่องดื่มน้ำ ชาเขียวกาแฟ น้ำเผือกน้ำอะไรอะสารพัดเลยค่ะ ชาต่างๆนะคะ ก็ทำโรงทานนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ที่ชาวบ้านทั้งหลายรอตักบาตรกันเช้านี้นะคะ อันนี้นะคะก็ เป็น ญาติ พี่สาวนะคะ รอตักบาตรกันอยู่นะคะ เช้านี้ แดดร้อนค่ะ นี่ค่ะพระท่านก็กำลังเดินเพื่อที่จะไปเริ่มบิณฑบาตคือไกลมากเลยนะคะ คือคนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นงานทอดกฐินนะคะ ที่วัดป่าบ้านตาด หลวงตามหาบัวนะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ตอนนี้แนนซี่ก็รอให้พระท่านเดินไปก่อนนะคะ ก็จะไปตักบาตรอีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางโน้นนะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นชาวบ้านนะคะเขารอตักบาตรกันค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่นู่นเลยค่ะ ยังไม่ได้เข้าไปในวัดเลยนะคะ คือแถวยาวมากเลย ซึ่งต้องมาตั้งแต่เช้าค่ะ ถึงจะได้ที่นะคะ ก็วันนี้ ทางแนนซี่ แล้วก็พี่สาวแล้วก็ทางหมู่คณะนะคะเขาก็ ทำโรงทานกันนะคะ วันนี้ เป็นเครื่องดื่มค่ะ ช่วงที่กำลังรอตักบาตรนะคะแนนซี่ก็มาหลบแดดอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีรถจอดอยู่ด้วย แล้วก็เป็นทุ่งนาค่ะ บรรยากาศดีเลย คือไม่ได้หลับได้นอนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ช่วยกรอก เครื่องดื่มนะคะต่างๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น ชาเขียวนะคะ ชาไทย กาแฟ โอเลี้ยงเมื่อคืนนี้ค่ะ กรอกใส่ขวดเพื่อที่จะมาทำโรงทานนะคะ ก็เลย ตาแบบว่ายังหมองๆ แล้วก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าแทบจะไม่ได้นอนเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรทำบุญนะคะ วันนี้ทำบุญวันนี้นะคะ ก็คือทำบุญที่วัดป่าบ้านตาดนะคะ วัดป่าบ้านตาดหลวงตามหาบัว จังหวัดอุดรธานี ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญที่ วัดป่านาคำน้อยกับหลวงพ่ออินทวายนะคะ ก็จังหวัดอุดรธานีเช่นกันค่ะ อย่างไรแล้วนะคะ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงกฐินนะคะแนนซี่ก็จะเดินสายบุญค่ะ ก็หากได้ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Nancy Story ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามหากชอบก็กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้การทำงานของแนนซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนพระท่านเดินมาบิณฑบาตอีกทีหนึ่งนะคะ อู้แดด <laughs> ตอนนี้นะคะคือว่า ไม้กันสั่นของแนนซี่มันเสียบังเอิญ เลยต้องใช้ไม้สำรองนะคะ ตอนนี้ คนก็รอตักบาตรกันอยู่นะคะ จะบอกว่าคนเยอะมากเลยค่ะ ในเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันทอดกฐิน วัดป่าบ้านตาดนะคะ หลวงตามหาบัว ซึ่งตอนนี้นะคะ แนนซี่ก็กำลังจะเดินไปที่โรงทานค่ะ เพราะว่าทำโรงทานส่วนตัวนะคะ ก็มี น้ำ เครื่องดื่มนะคะ เป็นชาเขียว ชาไทย กาแฟ โอเลี้ยง และอะไรอีก น้ำเผือกนะคะ มีหลายอย่างพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่า หลวงตามหาบัวท่านจะมรณภาพแล้ว แต่ ญาติโยมนะคะ ทั้งหลายก็ยังศรัทธา นะคะ นี่ค่ะโรงทานทั้งหลายนะคะ เดี๋ยว จะพาเดินไปโรงทาน นะคะ
แนนซี่เดินผ่านโรงทานปาท่องโก๋แล้วอยากกินมากค่ะ แต่ว่าเขายังไม่แจกค่ะ
เหลือแค่นี้จ้าเบิดแล้ว เอาสุดท้ายเบิดแล้วจ้าขอบคุณหลายๆหมดแล้ว
ขายดีมากเลยค่ะโรงทาน300ขวด300ขวดหมดแล้วนะคะ คือมาปุ๊บหมดแล้ว ยังไม่ทันนั้นแบบว่าสายเลยค่ะหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้ไม้ด้วยนะคะ หมดแล้ว หาโรงทานไม่เจอหาเจอหมดแล้ว
พวกน้ำแข็งบ่ต้อง
สาธุค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้หนูทำโรงทานเองแต่ว่าหนูต้องมาเอากับคนอื่นกินเพราะของตัวเองหมดตั้งแต่10 นาที
ค่ะ สาธุ
อนุโมทนาสาธุได้ค่ะ
รออีกชิ้นหนึ่งนะครับหรือว่าจะเอาเลย
อันนี้โรงทานนี้ก็ทำปาท่องโก๋นะคะ ดีๆกรุ๊ปอุดรนะคะร้านดีๆบิวตี้แคร์
ขอบคุณค่ะ รีวิวให้ด้วย
สวัสดีค่ะ เมื่อตะกี้นะคะแนนซี่ก็ไปใส่ ซองกฐินมาแล้วนะคะ ก็ตอนนั้นนะคะไมค์ลืมเปิดไมค์นะคะ ก็อาจจะพูดแล้วไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่นะคะในตอนนั้นนะคะ นี่ก็เพิ่งเปิดไมค์นะคะ ก็ตรงนี้ได้เข้ามานั่งข้างในนะคะ อยู่ตรงหน้าองค์พระประธานเลยนะคะ อยู่ข้างใน นะคะ ก็เย็นดีค่ะ ข้างนอกก็ร้อนดีนะคะ ว่าฝนไม่ตกนะคะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้ วันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 ตุลาคม กฐินวัดป่าบ้านตาดนะคะ จังหวัดอุดรธานีของหลวงตามหาบัวนะคะ ก็เมื่อเช้านี้ลงทานนะคะ ก็ประมาณ 10 นาทีนะคะ เครื่องดื่มที่เอามาแจกนะคะ ก็ประมาณ 300 ขวดก็หมดภายใน 10 นาทีนะคะ ก็เร็วมากแนนซี่ก็เลยมาถ่ายคลิปไม่ทันนะคะ เพราะว่าเดินหาโรงทานตัวเองไม่เจอค่ะ แต่ก็ดีว่ามีพี่ชายพี่สาวเขาช่วยแจกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอพิธีนะคะ รอพิธีกฐินด้านในโบสถ์นะคะ ของวัดป่าบ้านตาดนะคะ
การถวายภัตตาหารในช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะแล้วเสร็จนะครับ ก็เรียนเชิญ
ช่วงนี้นะคะ ช่อง Nancy Story ก็จะพาทัวร์นะคะ พาทัวร์ทำบุญ นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงกฐินพอดีนะคะ แล้วก็แนนซี่ก็อยู่ทางภาคอีสานด้วยค่ะ อยู่จังหวัดอุดรนะคะ วันพรุ่งนี้แนนซี่ก็จะไปกฐินวัดป่านาคำน้อยของหลวงพ่ออินทวายนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตาม ดูนะคะ ดู การไปทำบุญนะคะ การไปทำบุญทัวร์กฐินต่างๆ ในช่อง Nancy Story นะคะ หากได้ดูแล้วนะคะ ก็หากชอบยังไง Nancy ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปนะคะ ที่ Nancy ได้ลงนะคะ อย่างไรก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ได้มาทำบุญที่วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ
ขออนุญาตประกาศนะครับ เจ้าของรถยนต์